สวนป้อมสุวรรณบ้านสวนครับมื้อนี้ เอามาเคลียร์ต้นบักพร้าวครับเบิ่ง พื้นที่ครับ ลักษณะบ่ทันได้เคลียร์ครับมื้อนี้ มันที่หกแน่จากน้อยครับ หน้าฝนปลายฝนปลายเดือนกันยานี่ สิใส่ปุ๋ยบักพร้าวครับเพราะว่าหน้า หนาวเนี่ยสิบ่ได้ใส่ ใส่รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายครับ เคลียร์พื้นที่เพื่อสิใส่ปุ๋ย อ่าเบื้องต้นนี้ครับ ต้นนี้ผมปลูกมา งามคักแล้วครับแต่ว่า เบื้องรูป ประพันธ์สันฐานแล้วน่าจะเป็นบักพร้าวผูครับบ่เป็นหน่วย ผมที่ฟันถิ่มเลยครับ ผมที่ฟันถิ่มเลยเพราะว่าปลูกทดแทนไปแล้ว มื้อนี้เพิ่งมีโอกาสอากาศดีก็เลยมาเคลียร์ต้นบักพร้าวครับสิได้ใส่ปุ๋ย อันนี้ฟันฟันลงเบิดเลยครับนี่ พี่น้อง เบิ่งได้ครับนี่ผมจะฟันลงเลย เพราะว่าสิเคลียร์ต้นออกออกให้เบิดเลย